เปิดตู้เซฟของวัดใหญ่วัดดังวัดที่เป็นคู่กรณีวัดที่เป็นคดีความอยู่ในขณะนี้เป็นวัดเบอร์หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์และพัวพันกับหลายต่อหลายเรื่องนะครับพอเปิดมาขวัญสะพรึง
ครับ อืม
ขวัญสะพรึงคือควรจะตะลึงกับเงินที่น่าจะมหาศาล
เป็นฟ่อนๆเออ
ศรัทธามากมายก่ายกองเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็มาช่วยแต่ปรากฏว่าพอเปิดมาเจอแบงค์เขียวอยู่3หนีบ
อืม
3หนีบแปลว่าเราไม่ใช่3หนีบนะ3หนีบแบบแบงค์ย่อยๆอ่ะเหมือนแบงค์20ย่อยๆ
300อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มัดมัดมัด3มัดนับรวมกัน5ทีน่าจะไม่ถึง400 บาทด้วยซ้ำไปกลายเป็นความตกตะลึงสะพรึงใจฮะ
หลวงพ่อครับอันนี้คือเรามาเปิดเป็นครั้งแรกเลยนะหลังจากที่หลวงพ่อสึกไปนะ
ใช่ ครับ
เป็นครั้งแรกนะ ชื่อผู้ไถ่ถอนเมื่อปี ล่าสุดเนี่ยคุณชื่อคนนี้ไหม
คุ้นอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ใช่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  โยมที่อยู่
ครับ
ในข่าวไหม
เปิดตู้เซฟของวัดดังจังหวัดนครสวรรค์ก็คือวัดนครสวรรค์ซึ่งอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พอเปิดมาสนั่นหวั่นไหวตกใจเงินไม่มี
อืม
เงินไม่มีเหลือประมาณสัก 300-400 บาทจะได้นี่คือภารกิจของตำรวจปปป. กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับเป็นตำรวจมาตรวจสอบเจอแบงค์เขียวอยู่3เกี้ยวเนี่ยนิดเดียวเอง
ค่ะ
อืม
ประเมินแล้วไม่รู้จะประเมินยังไงเลยทั้งที่เป็นตู้เซฟของวัดดังที่สุดในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทิศสลิดจำชื่อนี้ได้นะฮะทิศสลิดเนี่ยเขาเป็นอดีตเจ้าอาวาสเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ทำไมเงินมันถึงได้จิ๊บจ้อยเหงาหงอยขนาดนี้แล้วพอตรวจสอบในเงินในบัญชีก็ควรจะมีมากมายยังไม่ถึงล้านดีเลยด้วยซ้ำไปตกอกตกใจ
ครับ เออ
ไปเจอโฉนดที่มีชื่อของสีกานอหนูที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยก็เลยเฮ้ยตกลงแล้วมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ชัดเจนว่าตกลงว่าสีการายนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับอดีตเจ้าอาวาสหรือไม่พระเลขาซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปที่เพิ่งสึกไปพระเลขาสายหน้าไม่รู้
อืม
มาได้แถลง
เลยว่าโฉนดมันมาอยู่ในตู้เซฟของอดีตท่านเจ้าอาวาสได้ยังไงแต่ท่านน่ารัก
อืม
อะไรน่ารักพยายามประติดประต่อเหตุการณ์ทั้งหมดให้เป็นไปได้ไหมว่าอดีตสีกาเนี่ยเขาเอาโฉนดมาเพื่อให้หลวงพ่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้จะได้ปังๆขายสบายสบาย
อ๋อ เหรอคะ
แบบนี้ไงฟังเสียงท่าน
เออ
มีข้อมูลว่า เมื่อรับเงินบริจาคมาแล้วเอาเงินไปเข้าตู้เซฟขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม ก็พาขึ้นไป อะไรอยู่ในตู้เซฟไม่เคยได้เปิดอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นแต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้น อาตมาไม่ทราบ หรือเพราะว่า โยมที่เป็นข่าว ท่านก็มีอาชีพค้าขายที่ดินอยู่แล้วหรือจะเอาที่ดินตรงนี้มาฝากไว้ให้อดีตเจ้าวาด มาสวดมนต์ แล้วก็จะเอาไปขายหรือเปล่าอย่างนี้ มันก็เป็นไปได้
เอ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นโฉนดอะสวดเสร็จก็คือกิ้งเอากลับเลยนะคะพี่ต้น
ครับครับ
มันไม่ทิ้งไว้นะ
กิ้งจะไม่ฝากไว้นะ
เอ้าเหรอ บางครั้งบางทีพิธีมันจะ
เออ
in deep
รอต้อง
ลึกๆซึ้ง
อ๋อ
สวดแบบ
ต้องแน่น
หลายวัน
เออ
ช่วยเต็มที่แล้วนะฮะท่านก็พูดทุกวัน
หลายคืน
โอ้
ก็ขยันเหลือเกิน
แบกเก่งนะ
เก่งๆพูดต่อไปถ้าท่านมีแรง
มีคำ
อืม
ไหวแต่ท่านรองผู้กำกับการปปปไม่ได้เคลิ้มด้วยเดี๋ยว
อธิบาย ค่ะ
ครับ
จะเชิญสีกาทั้งสองรายไม่ว่าจะเป็นสีกานอนหนูที่นครสวรรค์หรือสีกาที่เป็นมจรมาสอบปากคำเพิ่มเติมและใครที่สึกแล้วหายหัวไปไอ้นั่น
อืม
อืม
ก็ไม่มารอดเหมือนกันบิ๊กเต่าเขย่าต่อครับว่าใครเป็นคนสำคัญใครโยงใยใครเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะสอบให้หมดเพราะว่าเงินบริจาคเงินที่จ่ายเงินที่หายเดี๋ยวจะตามให้ได้ทุกรายฟังเสียงบิ๊กเต่า
มีเรื่องสงสัยที่น่าทำหลายเรื่องทั้งเรื่องในวจร ทั้งเรื่องการสร้างพุทธสถานทั้งเรื่องเงินบริจาค วัดอะไรเนี่ยทั้งเรื่อง ความ ศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เห็นเป็นตัวเงินของท่านเองเนี่ยน่าจะประมาณ30 ล้าน แต่มีเรื่องเข้าไปคุยกับ2 คนอีก แล้วก็มีการบริจาคนอกรอบอีกเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบว่ามันมากขนาดไหน รวมทั้งรายอื่นด้วยที่มีการบริจาคนะครับเราอยากรู้ยอดเหมือนกันว่ายอดสูงสุดเนี่ยมันคือเท่าไหร่ นะครับทำไมมันสร้างไม่เสร็จสักทีพุทธสถานแห่งนี้สร้างมาผมว่า10 กว่าปีแล้วนะครับเกือบ20 ปีด้วยซ้ำทั้งที่เงินเนี่ยไหลเข้าไปมากมายมหาศาลครับต้องเดินหน้าตรวจสอบ อย่างจริงจังนะครับใครที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว เราบังคับใช้กฎหมายทั้งหมดไม่ได้กู้ก็เป็นเขาเรียกว่ามาขอบริจาคแต่บางทีก็อาจจะใช้คำพูดว่า ยืมเงินเพื่อไปก่อสร้างแต่จริงๆส่วนใหญ่ยืมเขาก็ไม่ค่อยคืนหรอก
ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องสบายใจเพราะยังไงตำรวจจะตามไปให้เจอคนที่เกี่ยวข้องกับความไม่ชอบมาพากลครั้งนี้แน่นอนฮะ
ค่ะ
อืม